เฮ้ยพี่ FC เฮ้ย นั่นนั่นนั่น เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเลยนะครับผม ก็วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะ ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ไปซุ้มดูฆาตกรโรคจิตกันนะท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ก็เพื่อนเล้งเนี่ยได้มารุมทำร้ายฆาตกรนะท่านผู้ชมนะ ก็ฆาตกรคนนั้นน่ะไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าตอนเนี้ยเขาเนี่ยวิ่งไปอยู่ที่ไหนหรือเปล่านะครับผม ก็วันนี้ก็ผมเนี่ยจะกลับมาสำรวจดูรอบๆนะครับผม ว่าจะเจอเขาหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเปลเนี่ยขึ้นไปนอนบนต้นไม้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาซุ้มดูกันนะว่าจะเจอมันหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ ก็โอเคครับผม ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชมนะ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยไปซุ้มดูกันเลยครับ ว่าจะเจอกันหรือเปล่านะ โอเคครับผม เราไปกันเลยครับ นี่นะครับพี่ FC ก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินเข้ามาแล้วนะครับผม นี่นะ ก็จะรกมากเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ เราก็ต้องเดินเข้าไปแบบทางไหนก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ไอ้นี่เหมือนจะเจอต้นพริกนะท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ผมว่าน่าจะเป็นนกนะ นกเนี่ยไปกินพริกมาแล้วแบบ เหมือนแบบมันเป็นมูลนกนะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะ ก็มันจะมีแดงมากนะท่านผู้ชมเนาะ เม็ดเนี่ยเล็กมากเลยนะครับ นี่นะพี่ FC ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผม ก็อีกเดินไม่ไกลเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม <coughs> นี่ นั่นนะบ้านร้างหลังนู้นนะท่านผู้ชม นี่ก็พริกเหมือนกันนะ เส้นนี้ก็จะขึ้นไปทางที่ ฆ่าตกรโรคจิตเนี่ย อาศัยอยู่ตรงแถวๆนั้นนะท่านผู้ชมนะ ส่วนมากก็นานๆทีจะเจอเขาตรงแถวๆนี้นะท่านผู้ชมนะ เพราะผมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเจอเขาหรือเปล่านะพี่ FC ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ หาที่ผูกเปลแถวๆตรงนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปเดินสำรวจดูก่อนนะท่านผู้ชมนะ ว่าจะเจอเขาหรือเปล่านะ ไม่เจอเลยนะครับพี่ FC ต้นมะขามนะท่านผู้ชมนะ เตี้ยมากเลยนะ ดู ติดพื้นเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ข้างในบ้านเนี่ยผมเนี่ยไม่เจอนะพี่ FC ผมว่าไม่น่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้นะ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยไปไหนนะครับ โหมะขามนี่ใหญ่มากเลยนะพี่ FC ดูดิ เดี๋ยวผมเนี่ย เด็ดมะขามให้ดูนะ มันใหญ่จริงๆนะพี่ ดู ลูกเบ้อเร่อเลยนะ นี่ครับ ใหญ่จริงๆพี่ แล้วต้นมันเนี่ย เตี้ยมากเลยนะท่านผู้ชม เตี้ยมากๆเลยนะ ไม่เจอเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ย จะลองเดินไปดูตรงบ้านร้างอีกหลังหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็จะเป็นซุ้มกล้วยไม้นะครับ กว้างมากเลยนะท่านผู้ชม ที่เนี่ยกว้างจัดเลย นี่ครับ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ มันเงียบมากเลยนะพี่ FC นะ เหมือนแกแบบไม่อยู่แล้วมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพวกเพื่อนๆนะครับ มารุมทำร้ายกันเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะ ถ้าเป็นผมเนี่ย คนมาเยอะอย่างนี้เนี่ยผมไม่น่าจะอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดูตรงนู้นกันนะท่านผู้ชม จะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม เฮ้ย เสียงนกท่านผู้ชม ตกใจหมดเลยนะครับ นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เย็นแล้วด้วยนะครับ นี่นะพี่ FC นะ กล้วยไม้นะ เดี๋ยวผมจะชักมีดออกมานะท่านผู้ชม ไม่อยู่นะท่านผู้ชมนะ ดู เลือดนะครับ แกไปไหนวะเนี่ย อะไรวะ ตัวอะไรไม่รู้ครับผม พี่ FC ครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะลองไปหาที่ผูกเปลนะครับผม แต่ผมเนี่ยจะลองผูกนั่งซุ้มดูสักพักหนึ่งนะ ว่าผมเนี่ยจะเจอเขาหรือเปล่านะครับผม ก็ผมเนี่ยเดินสำรวจทั่วแล้วนะผมไม่เจอนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมจะลองไปผูกเปลนอนเล่นดูนะครับ ว่าจะเจอเขาเนี่ยมาผ่านหรือเปล่านะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตรงแถวๆต้นมะม่วงนะท่านผู้ชมนะ นี่นะพี่ FC นะ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้มาถึงตรงต้นมะม่วงแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะผูกเปลตรงใต้ต้น เอ้ย บนต้นมะม่วงเลยนะท่านผู้ชมนะ จะผูกไว้ตรงที่สูงๆนะครับ ผมจะไม่ผูกไว้ต่ำๆนะ ก็โอเคครับผม นี่นะ ยังไม่เจออะไรมาเลยนะครับ ก็ผมเนี่ยไม่รู้นะว่าแกเนี่ยไปไหนนะท่านผู้ชมนะ หรือว่าแกเนี่ยน่าจะหนีไปแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอผูกเปลก่อนนะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับพี่ FC ก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้ขึ้นมาผูกเปลบนต้นไม้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีกระเป๋าผมเนี่ยวางไว้ตรงนู้นนะ ผมเนี่ยก็ได้เตรียมอุปกรณ์มีดผมมาด้วยนะครับผม ก็มาป้องกันตัวไว้นะพี่ FC นะ นี่นะครับ ก็ผมเนี่ยจะนอนใกล้ๆกับบ้านร้างเลยนะท่านผู้ชมนะ ผมเนี่ยนอนอยู่ตรงข้างบนนะครับผม นี่นะพี่ FC นะ ก็สูงพอสมควรอยู่นะครับ นี่นะพี่ FC ก็ได้นั่งรอไปสักพักหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับ นี่นะพี่ FC ดูนะ ก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ก็ตรงนู้นเนี่ยแดดออกเยอะมากเลยนะตรงนู้นนะ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบห้วยนะครับผม นี่นะ ก็ต้นสนเนี่ยต้นใหญ่มากเลยนะพี่ FC นะ ก็ไม่มีใครมาตัดมาทำอะไรเลยนะครับ กี่ปีแล้วผมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ น่าจะหลายปีแล้วนะครับ เฮ้ยพี่ FC เฮ้ย นั่นนั่นนั่น เฮ้ย เฮ้ย พี่ FC มันมาแล้วนะครับ เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลยนะ เฮ้ย มันจะปีนเปล่าวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามีดขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ขึ้นมาดูนะครับ ผมเนี่ยพร้อมฟันเลยนะ ถ้ามันขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย อย่านะ อย่าขึ้นมานะ ขึ้นมาเนี่ยผมฟันแน่เลยนะครับ โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยนะท่านผู้ชมนะ มาดิ ขึ้นมาดิ มา โอ้โห มันพยายามที่จะขึ้นมาให้ได้นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย พี่ FC เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมนะจะลุกออกจากเปลก่อนนะ เดี๋ยวมันนะขึ้นมาทำร้ายผมนะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ FC เฮ้ย ทำไมมันโหดอย่างนี้วะ เดี๋ยวผมขอตั้งหลักแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ อุ้ย ผมเนี่ยจะขึ้นมาให้สูงที่สุดนะครับ ไปโน่นแล้วนะพี่ FC นะ เฮ้ย ไป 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 เก๋ ไหนมาแรกเก๋ นี่นะพี่ FC มันยังไม่ไปไหนนะท่านผู้ชมนะ ยังอยู่นะครับ โห มันคลั่งมาจากไหนวะพี่ FC ก็ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจากเปลแล้วนะท่านผู้ชมนะ ผมเนี่ยขึ้นมาตรงที่มันสูงที่สุดแล้วนะท่านผู้ชม นี่นะ มันอยู่ข้างล่างนะครับ ไป มันโกรธมาจากไหนก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ ไปไหนแล้ววะ เดินไปแล้วนะพี่ FC นะ ใช่ไหมนั่นนะ ไปแล้วนะพี่ FC ตะกี้นี้มันพยายามจะขึ้นมาให้ได้เลยนะครับ แต่มันขึ้นมาไม่ได้นะพี่ FC นะ เดี๋ยวผมนะขออนุญาตเก็บมีดแป๊บหนึ่งนะพี่ FC โอ้โห น่ากลัวมากเลยครับ นี่นะพี่ FC นะ มันเนี่ยก็ได้เดินกลับขึ้นไปแล้วนะครับผม ก็ตะกี้เนี่ยมันพยายามที่จะตะเกียกตะกายขึ้นมาให้ได้เลยนะพี่ FC นะ ดูดิ มันน่ะมันฟันกระจายหมดเลยนะครับผม โห ก็ตอนนี้ก็เดินไปไหนแล้วผมก็ไม่รู้นะพี่ FC นะ ก็นี่นะครับ นี่ก็เปลผมอยู่ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ผมเนี่ยขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะครับผม ก็มันเนี่ยได้เดินหนีขึ้นไปข้างบนแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็มันนะพยายามที่จะขึ้นมาแล้วนะครับ แต่มันเหมือนกับมันขึ้นมาไม่ได้นะพี่ FC นะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ เฮ้ย อะไรวะ เหมือนมันกลับมานะพี่ FC นะ นั่นนะ มันกลับมาอีกแล้วนะครับ ไปไหนวะนะ เดินไปนู่นแล้วนะพี่ FC นั่นนั่นเจอไหมครับ ไปแล้วนะพี่ FC นะ ก็เดินไปฝั่งนู้นแล้วนะครับผม ตะกี้นี่เดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินลงมานะ ก็ตะกี้นี่ผมกะว่าผมจะผูกเปลกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ ตะกี้นี่เกือบแล้วนะท่านผู้ชมนะ ถ้าผมลงไปเนี่ย ผมว่าผมหนีมันไม่ทันแน่เลยนะครับ ก็ตะกี้นี่ก็แกก็ได้เดินไปฝั่งนู้นแล้วนะครับผม นี่นะพี่ FC นะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะผูกเปลแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก่อนที่มันจะมืดนะครับผม นี่นะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยพี่ FC เฮ้ย เฮ้ย มันมาไวมากเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ FC มันดุมากเลยนะ ดู มันทำพฤติกรรมโหดร้ายมากเลยนะครับ ไปนู่นแล้วนะพี่ FC มันเนี่ยเดินรอบเลยนะครับ ดูมันทำพฤติกรรมโหดร้ายมากพี่ FC เฮ้ย เหมือนมันจะปีนขึ้นมานะ เฮ้ย เหมือนมันจะปีนขึ้นมานะพี่ FC ไปไป ไป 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 ไปแล้วนะพี่ FC มันไปแล้วนะครับ อยู่ๆมันก็ไปเลยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย พี่ FC ครับ มันเดินกลับขึ้นไปแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบผูกเปลแล้วก็รีบกลับนะครับ แต่ผมเนี่ยกลัวว่ามันเนี่ยจะกลับมาต่อนะท่านผู้ชมนะ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยขอผูกเปลก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยไว้เจอกันข้างล่างนะ แป๊บนึงครับ นี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอเตรียมของก่อนนะครับ โอเคครับพี่ FC ก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้ผูกเชือกจากบนต้นไม้ลงมาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ตอนเนี้ยมันเนี่ยได้เดินขึ้นไปที่ข้างบนนู่นแล้วนะครับผม ก็ผมเนี่ยยังไม่เห็นวี่แววที่แกเนี่ยจะมาต่อเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยรีบออกไปจากตรงนี้กันเลยนะท่านผู้ชมนะ ก่อนที่มันเนี่ยจะกลับมาตรงนี้นะครับผม ก็โอเคครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยรีบออกไปกันเลยนะท่านผู้ชมนะ ไปครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้ออกมาตรงจุดนั้นแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ผมเนี่ยได้อยู่ข้างนอกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ที่ปลอดภัยแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยไปสำรวจนะครับ ก็ครั้งแรกเนี่ยไม่เจอนะท่านผู้ชมนะ ก็ครั้งแรกผมคิดว่าแกเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับผม ก็ไปสำรวจทั่วๆแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่เจอนะครับ ก็ผมเนี่ยไปลองไปผูกเปลบนต้นไม้ดูนะท่านผู้ชมนะ ก็ได้นั่งรอไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็แกก็ได้เดินมาเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ท่าทางพฤติกรรมของแกเนี่ยโหดร้ายมากเลยนะท่านผู้ชมนะ เหมือนแกเนี่ยโดนทำร้ายมาแล้วแกแบบโหดร้ายขึ้นนะท่านผู้ชมนะ ก็โอเคครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม